โจโจพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ผู้จัดการชำเลืองมองหนูน้อยแล้วกล่าวกระแหนะกระแหนต่อไปถ้าไม่มีเงินก็อย่ามากินอาหารที่นี่ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เธอจะมาชักดาบได้ โจโจตอบรับต่อไปนี้หนูน้อยจะไม่เชื่อคำว่ากินได้อย่างเต็มที่อีกแล้วเพราะมันคือคำโกหกทั้งนั้น เธอกินเก่งเกินไปอาจารย์เจ้าอาวาสเลี้ยงดูเธอไม่ไหวอาจารย์หยวนหมิงก็เลี้ยงเธอไม่ไหวคราวนี้ยังลามมาที่อาจารย์ลุงหมิงทงอีกคน เธอจะทำอย่างไรดี จริงสิเธอยังไปบิณฑบาตขอข้าวได้นี่ เมื่อนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้แววตาของโจโจพลันเป็นประกายขึ้นมาทันที คราวนี้หนูน้อยกลับมามีกำลังใจอีกครั้งเธอจะทำแบบนี้แหละ อาจารย์บอกแล้วว่าเธอเกิดมามีชะตากรรมขัดสนเงินทองเหมาะที่จะทำอาชีพขอทานน้อยที่สุดแล้วอาชีพนั้นจะต้องทำให้เธอมีข้าวกินอิ่มแน่นอน ในขณะที่ผู้จัดการกำลังจะพูดบางอย่างต่อนั้นจู่ๆก็มีพนักงานเดินเข้ามากระซิบบางอย่างที่ข้างหูเขาทำให้เขาอุทานออกมาด้วยความตกใจคุณนายฉิน คุณนายฉินมาได้อย่างไรไหนจะคุณผู้ชายอีกคน เขาเกิดความสงสัยขึ้นมาแต่สุดท้ายก็รีบเดินออกไปด้านนอกด้วยสีหน้าประจบประแจง โจโจมองตามแผ่นหลังของเขาหนูน้อยไม่ได้คิดมากเช่นเดียวกันหลังจากที่ล้างชามใบสุดท้ายเสร็จแล้วเธอก็ผ่อนลมหายใจยาวแล้วกระโดดลงมาจากบนเก้าอี้เธอสะบัดแขนที่ไม่ล้าทั้งเหนื่อยทั้งหิว หนูน้อยจึงหยิบเอาบาตรทองเหลืองออกมาจากในห่อผ้าแล้วปลุกหมิงทงพลางจ้องเขาด้วยดวงตาที่ใสแป๋วอาจารย์ลุงหมิงทงพวกเราไปบิณฑบาตกันเถอะหมิงทง ห้านาทีต่อมาหลังจากฟังแผนการขอบิณฑบาตอาหารของหนูน้อยหมิงทงก็หาวอดใหญ่แล้วกล่าวอย่างเหนื่อยหน่ายว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยอดเยี่ยมมากมันต้องแบบนี้แหละ โจโจพยักหน้าเป็นไก่จิกข้าวเปลือก ศิษย์พี่รองบอกแล้วว่าขอเพียงแค่ตั้งใจทำงานก็จะหาเลี้ยงชีพได้ไม่ยากในเมื่อพวกเขาเลี้ยงดูเธอไม่ไหว ฉะนั้นเธอก็จะหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ทั้งสองเดินตามกันออกไปด้านนอกร้านเนื่องจากพวกเขาเดินเข้ามาจากประตูด้านข้างในตอนที่เดินออกไปจู่ๆพวกเขาก็เห็นว่าผู้จัดการกำลังพาคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาด้วยสีหน้าไม่สู้ดีและฝีเท้าที่เร่งรีบโจโจยื่นนอหน้าออกไปมองจู่ๆหนูน้อยก็อุทานออกมาเพราะหญิงชราคนนั้นคือคุณย่าที่เธอเพิ่งช่วยชีวิตไปเมื่อตอนที่ลงมาจากเขาไม่ใช่หรือเพียงแต่ดูจากสีหน้าที่ไม่สู้ดีและท่าทีที่ดุดันใครกันที่ทำให้เธอโกรธขนาดนี้ ไปได้แล้วยังต้องไปบิณฑบาตขอข้าวอีกไม่ใช่หรือหมิงทงเอามือปิดหน้าตัวเองแล้วพูดจารบเร้าเขากวาดตามองไปรอบด้านเพราะกลัวว่าจะเจอคนรู้จักเขาไม่อยากอยู่ที่นี่แม้เพียงเสี้ยวนาทีเดียวเพราะมันน่าขายหน้ามากออ่างไม้โทออ่างไม้ยมกเมื่อนึกถึงเรื่องสำคัญขึ้นได้โจโจจึงรีบสาวเท้าเดินออกไป หนูน้อยไปไหนแล้วคุณนายฉินเดินมาที่หลังครัวเธอมองไปยังชามที่เพิ่งถูกล้างเสร็จและถูกวางกองรวมกันราวกับมีเป็นพันใบทันใดนั้นก็ราวกับมีเมฆหมอกดำมาบดบังใบหน้าของเธอไว้ ผู้จัดการมีสีหน้าซีเซียวขนาดบนหน้าผากมีเหงื่อเย็นๆไหลซึมออกมายังไม่กล้าเช็ดเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ด้านในแล้วเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกักเอออาจเป็นเพราะออกไปแล้ว คุณนายฉินตวัดสายตาคมไปทางเขากล้าให้ผู้มีพระคุณตัวน้อยของฉันมาล้างจานเธอน่ะมันกล้าไม่เบาเชียวนะ ตอนนี้เธอโกรธมากจริงๆผู้มีพระคุณตัวน้อยของเธอเพิ่งอายุเท่าไหร่กันเชียวทำไมพวกเขาถึงใจร้ายปล่อยให้เด็กตัวน้อยต้องมาล้างชามเป็นจำนวนมากขนาดนี้ได้ ตอนแรกผู้จัดการอยากจะพูดว่าเป็นเพราะพวกเขามากินแล้วชักดาบในร้านก่อนแต่เมื่อเห็นสายตาแสนเย็นชาของเธอเขาก็ได้แต่ก้มหน้าไม่กล้าพูดอะไรตอนนอนนี้ขาทั้งสองข้างของเขากำลังสั่นเทาใครจะไปคาดคิดว่าเด็กน้อยที่สวมใส่เสื้อผ้ามอซอและกินราวกับคนตายยอดตายอยากจะรู้จักกับคนของครอบครัวฉิน พอนึกถึงเรื่องที่เขาเพิ่งทำกับเธอเมื่อครู่นี้เขาก็ยิ่งหวาดกลัวเข้าไปใหญ่เพราะทุกคนในจิงเฉิงต่างรู้ดีว่าคนในครอบครัวฉินปกป้องพวกพ้องที่สุดแล้วไม่ว่าใครก็ไม่อยากมีปัญหากับพวกเขาทั้งนั้น ครั้งล่าสุดที่มีคนมารังแกคนในครอบครัวฉินเขาคนนั้นถูกหักแข้งหักขาจนพิการไปตลอดชีวิต เมื่อคิดถึงตรงนี้เขาก็พลันเข่าอ่อนขึ้นมาสีหน้าดูซีดขาวยิ่งกว่าเดิม คุณผู้ชายฉินกวาดตามองไปรอบด้านสุดท้ายก็หันไปมองบนชามที่มีน้ำหยดติ๋งๆพลางพูดว่าดูเหมือนจะเพิ่งไปได้ไม่นานน่าจะยังเดินไปได้ไม่ไกลตอนนี้รีบไปหาผู้มีพระคุณตัวน้อยกันก่อนเถอะ